มาดามาทำอะไร ฮะ มาเฮ็ดอีหยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยกามาวจรังกุศลังเกตังอุปันนังโหติโสมานาสสหคตังญาณสัมปยุตตังโลปาลมานังวาสัทธาลมานังวาคันธาลมานังวาลสาลมานังวาโภคาภาลมานังวาธรรมาลมานังวายังยังวาปนะ คาตัสสมิงสมัยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตาสมิงสมัยอัญเยปิอาธิปติจสมุทพันนาหาโลปิโน ธรรมาอิเม ธรรมากุศลาปัญจขันธาโลปะขันโทเวทนา ขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตาตถะตโมโลปะ
ฮะ
ขันโทยังเจนจิโรปังอธิตานาคตปัญจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิทังวายังตุเรวาสันติเจวาตเท
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังเจปิตวาอายังโวจติโลปะขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัม ปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังขหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะ
ปัญญา
ติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติบุคคล
ปัญ
ญาติอิตาวตาบุคคล
พากันเฮ็ดหยังหั้นนะ
บุคคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตอุปธัมโมอปุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโคอนุราคณา
ธรรมโม
ปุถุชโนโคตระภูพยุปะละโตอภยุปะละโตปะปะขมโนอภาภาขมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเรติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ภุคโลอุปลาภาติสาธิกาตามาเทนาติอามันตายโยสาธิตาโทปรมาโทตโตโส บุคโลอุปลาภาติสาธิกาทปรมาเทนา
ตินาเหวัง
วัตตาเพ อาชานาหินิขหังหันติบุคโลอุปลาภาติสาธิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเลวัตตาเตโยสาธิกาโทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปลาภาติสาธิกาทปรมาเทนาติมิชา เยเกกิกุสลธรรมาสาเพ
เตกุศ
ลมุลาเยวาปนะกุศลมุลาสาเพเตธัมมากุศลาเยเกกิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมุเลนะเอกมูลาเยวาปนะกุศลมุเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอา มนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิบากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย ตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเล ตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอถาสังสยโย
ประเพณีภาคอีสานนะครับ ทางภาคอีสานเขาจะจะทำแบบนี้
เอาเตรียมน้ำเด้อเตรียมน้ำ เตรียมไป เตรียมพร้อมกันไป
น้องมาได้เตรียมพร้อม ยกมือแล้วนั่งลง รับพรเร็วเตรียมพร้อมรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะ โสยถามณิโชติลาโส ยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขี เท ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอาคาสิเม อากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทากินังทัสสะ